สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวนะคะ น้องคิกแคท coffee Family นะคะ ก็ต้องวันนี้นะคะ น้องก็จะมาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในช่องคิกแคท coffee Family นะคะ ทุกไลค์ทุก love ทุกการติดตาม จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ แม่ๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ช่องคิกแคทนะคะ ก็ใกล้จะครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจากใจจริงนะคะ พูดไม่เก่งนะคะ ถ้าอยู่หน้ากล้องก็จะอายนิดๆ ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็มาแนะนำตัวนะคะ เรามาแนะนำตัวว่าเราเป็นใคร เรามีตัวตนไหมนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเราไม่มีตัวตนนะคะ เรามีตัวตนนะคะ บ๊ายบาย